พระองค์เป็นนักศึกษาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกและทรงแนะนำศาสนิกให้บำเพ็ญตนเป็นนักศึกษามิใช่ผู้คอยแต่จะวิงวอนร้องทุกข์เอากับผู้อื่นศาสนาของพระองค์เป็นศาสนาแห่งความรู้มิใช่ศาสนาแห่งความเชื่อ มาต่อกันนะครับคราวที่แล้วเรื่องเหตุผลที่เราจำเป็นต้องเรียนนะสรุปได้ว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นกุญแจสำหรับไขทุกสิ่งทุกอย่างความรวย ความสำเร็จมิตรภาพยศทรัพย์ทุกอย่างเลยเนาะอ่ะมาต่อกันนะครับหัวข้อต่อไปนักศึกษาผู้ใหญ่เนาะคืออะไรนะครับข้าพเจ้าอยากจะเน้นไว้ตรงนี้อีกหน่อยให้ท่านผู้อ่านได้คำนึงถึงคุณลักษณะพิเศษของพระพุทธศาสนาในทางด้านการศึกษาพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาองค์เดียวในโลกที่ได้รับการศึกษามาอย่างกว้างขวางและทรงบัญญัติศาสนาไว้ในรูปสถาบันการศึกษาอย่างครบถ้วนพระองค์เป็นนักศึกษาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกและทรงแนะนำศาสนิกให้บำเพ็ญตนเป็นนักศึกษามิใช่ผู้คอยแต่จะวิงวอนร้องทุกข์เอากับผู้อื่นศาสนาของพระองค์เป็นศาสนาแห่งความรู้มิใช่ศาสนาแห่งความเชื่อโอ้โหตรงนี้คีย์เลยนะ คีย์เด็ดเลยศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความรู้ไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อ นะทุกครั้งนะอันนี้ผมนิดนิดนึงทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องศรัทธาหรือว่าความเชื่อนะจะต้องประกอบด้วยปัญญาเสมอเหมือนหลักพละห้านะกำลังห้าอย่างที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็จะมีนำด้วยศรัทธาเนาะมีศรัทธาพละนะวิริยะพละคือการลงมือทำนะครับแล้วก็ สติพละการระลึกรู้นะแล้วก็สมาธิพละการตั้งมั่นแล้วก็ปัญญาพละนะกำลังของความรู้นะมีศรัทธานำแล้วก็มีตัวความรู้เนี่ยเป็นตัวควบคุมศรัทธาอีกทีหนึ่งเนาะนี่คือไปด้วยกันห้ากำลังนะครับอันนี้ขยายความได้ดีมากเนาะศาสนาของพระองค์เป็นศาสนาแห่งความรู้มิใช่ศาสนาแห่งความเชื่อ นะ หลักฐานยืนยันมีอยู่เป็นอันมากเท่าที่พอจะนึกและดูได้ในเวลานี้ดังเช่น หนึ่ง ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดปาติกวรรคทีฆนิกายพระพุทธเจ้าทรงแสดงหน้าที่อันมารดาบิดาจะพึงบำรุงบุตรมีอยู่ห้าข้อด้วยกันในห้าข้อนั้นก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่ทรงสอนว่าบิดามารดาพึงให้บุตรได้รับการศึกษาวิชาความรู้ สอง ในที่มาแห่งเดียวกันนั้นพระองค์ทรงแสดงหน้าที่ของครูบาอาจารย์ไว้กับศิษย์ข้างละห้าข้อในห้าข้อนั้นก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่ทรงสอนว่าครูบาอาจารย์พึงสั่งสอนวิชาความรู้แก่ศิษย์อย่างครบถ้วนไม่ให้อำพรางหมายความว่าไม่ไม่กักนะและทรงสอนศิษย์ให้ตั้งใจรับการศึกษาด้วยความเคารพ ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสองฉักกันนิบาตอังคุตตรนิกายนะครับทรงวางหลักคารวะไว้หลักคารวะก็คือการเคารพนะ คือจุดสำคัญอันทุกคนควรตระหนักรวมหกจุดด้วยกันในหกจุดนั้นมีอยู่จุดหนึ่งว่าสิกขาคารวตาให้ตระหนักเคารพในการศึกษาเล่าเรียน ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสาม ฉักกนิบาต อังคุตตรนิกาย พระองค์ทรงแสดงทรัพย์อย่างประเสริฐ ประจำชีวิตเจ็ดอย่างที่เรียกว่าอริยทรัพย์ ในเจ็ดอย่างนั้นก็มีพาหุสัจจะรวมอยู่ด้วยอย่างหนึ่งนะก็คือการเป็นผู้ฟังมากเนาะเป็นผู้ศึกษามากนะครับ ห้า พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบสี่ ทัศกนิบาต อังคุตตรนิกายเหมือนกันนะทรงแสดงที่พึ่งสำหรับชีวิตจิตใจของคนไว้สิบข้อที่เรียกว่านาถกรณธรรมในสิบข้อนั้นก็มีพาหุสัจจะนะรวมอยู่ด้วยเหมือนกันข้อหกพระพุทธองค์ได้ทรงวางหลักปฏิบัติของพุทธศาสนิกไว้ว่าการปฏิบัติตามศาสนาของพระองค์ต้องดำเนินตามหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาทั้งสามหลักนี้เรียกว่าไตรสิกขาก็แปลว่าหลักการศึกษาสามหลักตรงตัวผู้ปฏิบัติหลักนี้ในชั้นต่ำเรียกว่าสิกขากามบุคคลแปลว่าผู้สนใจในการศึกษาพุทธศาสนิกทุกคนต้องอยู่ในชั้นนี้คือต้องเป็นสิกขากามบุคคลครั้นศึกษาขึ้นไปถึงขั้นสูงพระองค์ตรัสเรียกว่าเสขบุคคลนะแปลว่านักศึกษาเมื่อศึกษาจบหลักสูตรและผ่านภาคปฏิบัติครบถ้วนแล้วท่านเรียกว่าอาเสขบุคคลแปลว่าผู้จบการศึกษาส่วนพระพุทธองค์ทรงดำรงอยู่ในฐานะศรัทธานะแปลว่าครูนะครับรวมความแล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงวางศาสนาของพระองค์ไว้ในรูปการเป็นสถาบันการศึกษาและทรงส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ และบัดนี้โลกได้พัฒนาการมาเป็นเวลานานถึง สองพันห้าร้อย ปีเศษแล้วนับแต่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลักมงคลชีวิตโปรดพิจารณาดูว่าคำสอนของพระองค์ในเรื่องนี้ได้ล้าสมัยไปตามกาลเวลาหรือไม่เปล่าเลยยิ่งนานวันเข้าคำสอนของพระองค์ยิ่งปรากฏความเจริญแน่ชัดขึ้นทุกทีข้อที่พระองค์ตรัสว่าการศึกษาเล่าเรียนเป็นมงคลนี้ไม่มีใครเลยที่จะคัดค้านได้ว่าไม่เป็นความจริง ยิ่งสมัยวิทยาศาสตร์นี้ก้าวหน้าไปมากความเป็นอยู่ของคนที่ไร้การศึกษายิ่งคับแคบลงไปทุกทีของที่เคยใช้คนห้าสิบคนหาบหามเดี๋ยวนี้ใช้คนคนเดียวกับรถยนต์คันหนึ่งก็พอเหลือแหล่สะดวกและรวดเร็วทันใจด้วยเมื่อโลกเจริญขึ้นเท่าใดคนที่ไร้การศึกษาก็ยิ่งหากินยากเข้าทุกทีนับวันแต่จะถอยหลังเข้าป่าเพราะฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งจำเป็นทุกยุคทุกสมัยว้าวนะก็จบไปนะครับเหตุผลนะของการที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนนะครับใน อี พี นี้ก็จบแล้วนะก็เป็นการเน้นย้ำนะว่ามันสำคัญเพียงใดนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ